วิธีการสมัคร YouTube Premium ของทาง เอฟ แซด Shop ก็ง่ายแสนง่ายครับ ไม่ต้องไปเข้าเว็บให้ปวดหัวเพียงเพื่อนเปิดไลน์ขึ้นมาแล้วแอดไปที่ แอท เก้าเจ็ดแปด พี โอ เอ แซด วี กดเพิ่มเพื่อนและกดแชทกันไป จากนั้นก็จะมีเมนูขึ้นมาครับ แล้วก็กดไปที่โปรโมชั่น YouTube Premium แล้วก็จะมีราคาเด้งขึ้นมาให้เราดูครับ หนึ่ง เดือน เจ็ดสิบ บาท สาม เดือน สองร้อยสิบ บาท หก เดือน สี่ร้อยยี่สิบ บาท และ หนึ่ง ปี เจ็ดร้อย บาทครับ แล้วเราอยากได้เท่าไหร่ก็แจ้งกับทางแอดมินไป ทีนี้ทางร้านนะครับก็จะให้เราเนี่ยส่งอีเมลแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ของเราให้กับทางร้านนะครับ จากนั้นร้านก็จะส่งคำเชิญเข้ามาสู่อีเมลเราอีกทีหนึ่งทีนี้เราก็ไปเปิดกล่องข้อความใน Gmail ของเราครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ข้อความนะ มันก็จะมีให้เรากดตรงนี้ครับ ตรงตอบรับคำเชิญ พอเรากดตอบรับคำเชิญไปแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาว่ามีคนเชิญเข้าร่วมครอบครัว แล้วก็กดเริ่มต้นใช้งานครับ แล้วทีนี้นะครับมันก็จะมีให้เรากดยืนยันอีกรอบหนึ่งแล้วก็กดเข้าร่วมครอบครัวกันไป จนมันขึ้นว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของเรา นี่แหละครับก็ถือว่าเป็นการเสร็จเป็นที่เรียบร้อย แต่ตรงนี้นะครับอาจจะมีบางคนที่ไม่สามารถเข้าร่วมครอบครัวได้ เนื่องจากเคยไปเข้าร่วมกับครอบครัวอื่นมาก่อนแล้วอะไรแบบนี้นะ จนระบบเนี่ยมันจะบอกว่าคุณต้องรออีก สิบสอง เดือน ห้า เดือน หก เดือนอะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปที่จะเข้าร่วมกับครอบครัวใหม่ได้ วิธีแก้นะครับก็คือสมัคร Gmail ใหม่ครับเพื่อที่จะเข้าร่วมกับครอบครัว เอฟ แซด Shop นะก็ใช้เป็นอีเมลสำรองไปก่อนนะครับไว้ถ้าหากอีเมลหลักของคุณสามารถเข้าร่วมได้แล้วนะครับค่อยแจ้งกับทางร้านไปร้านก็จะเอาอีเมลหลักของคุณเข้าแทนนั่นเอง และพอเรากดเข้าร่วมครอบครัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กลับไปบอกแอดมินในไลน์ว่าเข้าร่วมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับทางร้านก็ส่งบัญชีธนาคารหรือ คิว อาร์ Code เนี่ยมาให้เราสแกนจ่ายครับทีนี้เราก็จ่ายแล้วก็แจ้งสลิปให้กับทางร้านค้านะครับแล้วทางร้านเนี่ยก็จะเชิญเราเข้ากลุ่มไลน์อีกทีนึงเผื่อว่าอนาคตเราอาจจะต่ออายุการใช้งาน หรือว่าแอปมีปัญหาอะไรแบบนี้ก็สามารถแจ้งไปที่แอดมินได้เลยนะครับง่ายไหมครับการสมัครของ เอฟ แซด Shop แถมเข้ากลุ่มก่อนค่อยคิดเงินอีกด้วย ดีขนาดนี้จะไปหาจากไหนได้อีกนะครับราคาถูกกว่าสมัครเองอีกตั้งเยอะแอดมาได้เลยครับ แอท เก้าเจ็ดแปด พี โอ เอ แซด วี YouTube Premium ราคาประหยัดต้องร้าน เอฟ แซด Shop ครับ